สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงได้รับการปลูกฝังการพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้มาแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ ทรงประยุกต์เทคโนโลยีการสำรวจระยะไกลและระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อวิเคราะห์และจำแนกการใช้ประโยชน์ที่ดินในการจัดการพื้นที่ บังเกิดเป็นโครงการจำนวนมาก ที่ฟื้นคืนชีวิตให้แก่ป่าไม้ และสัตว์ป่าอย่างอเนกอนันต์ เช่นโครงการอุทยานธรรมชาติวิทยาเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่ประสบนิกรทั่วไป โครงการภูฟ้าพัฒนาบนพื้นที่ต้นน้ำน่าน และโครงการป่าชาวบ้าน ในพื้นที่สูงภาคเหนือตอนบน โครงการศึกษาและอนุรักษ์ความหลากหลายของพันไม้และสัตว์ป่าในพื้นที่ป่าพรุ โครงการทดลองปลูกและฟื้นฟูสภาพป่าชายเลน เพื่อให้ระบบนิเวศชายฝั่งกลับคืนมา โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการสวนกลางมหานครศรีนครเขื่อนขันธ์จังหวัดสมุทรปราการ ทรงดำเนินตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยไม้ยางนาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นิสิตและคณาจารย์คณะวนศาสตร์ปลูกต้นไม้บริเวณสวนจิตรลดาในวันปลูกต้นไม้ประจำปีแห่งชาติต่อเนื่องทุกปี จะทำโครงการสำรวจสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติในบริเวณสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตและวังสระปทุม พระราชกรณียกิจในการจัดการป่าไม้ทั้งการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าบก ป่าพรุและป่าชายเลน ที่ทรงปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ได้ช่วยให้ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่ากลับคืนสู่ความสมบูรณ์อีกครั้ง สมเป็นเจ้าฟ้านักวิชาการป่าไม้อย่างแท้จริง ด้วยพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีต่องานด้านวนศาสตร์อันก่อเกิดประโยชน์ใหญ่หลวงต่อประสบนิกรทุกหมู่เหล่า สภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวรรณศาสตร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติให้เป็นที่ประจักษ์และเป็นสิริมงคลแก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมทั้งวงการวิชาการป่าไม้สืบไป